การเที่ยวกลางคืนของวัยรุ่นยุค 90 เนี่ยเป็นยังไงคะ <laughs> เอาตรงๆเลยนะคะ มันสนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยกลับเช้าทุกวันเลยค่ะ จริงๆเหรอคะ บางวันนี้คือเที่ยวเสร็จแล้วพอสว่างกลับมาบ้านนะคะ อาบน้ำแล้วก็ไปเรียนต่อก็มีค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าการเที่ยวกลางคืนของยุค 90 เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเธคในยุค 90 เนี่ยนะคะ เปิดตั้งแต่ตอนช่วงหัวค่ำจนถึงสว่างเลยค่ะ ว่าแต่อะไรคือเธคเหรอคะ จริง ๆ มันมาจากคำว่า Discotheque ค่ะ ซึ่งมีอารยธรรมมาจากช่วงกลางยุค
อืม
70 และช่วงนั้นนะคะก็จะเป็นเพลงแนวดิสโก้นะคะ ซึ่งจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ เคยมีอยู่ที่หนึ่งนะคะที่ไทยเนี่ยชื่อว่า The Palace ค่ะ แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆนะคะจนถึงยุค 80 แล้วก็ 90 แล้วก็เหลือเรียกแค่ว่าเทคค่ะ หรือการไปเที่ยวเธคนั่นเอง ฟังน่าสนุกจังเลยนะคะ ว่าแต่ช่วงยุค 90 เนี่ยมีเธคที่ได้รับความนิยมเยอะมากไหมคะ แน่นอนค่ะ ถ้าจะเอาที่ที่ทุกคนรู้จักเลยเนี่ยก็คือ Royal City Avenue หรือ RCA ค่ะ ในตอนนั้นก็จะมีหลาย
อืม
ๆ ร้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Brown Sugar Detail Grappa และ Orgy ค่ะ ว้าว ว่าแต่ยังมีอีกไหมคะ มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าในยุค 90 นี้คือไปเที่ยวบ่อยมากค่ะ ก็จะมีร้าน X Symbol School Bus Baby Hang Detail Dinet Baby Blink Morgan E-Bar Shooter Divine Barcode Spin Contrast Casper's Palace และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Route 66 ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ายุค 90 เนี่ยจะมีสถานที่เที่ยวเยอะขนาดเนี้ยค่ะ ว่าแต่ที่เที่ยวในยุค 90 เนี่ยรู้สึกว่าจะปิดสว่างเลยถูกไหมคะ ใช่ค่ะ บางที่เนี่ย6โมงเช้าบางที่ก็ปิด7โมงเลยก็มีค่ะ แล้วมันเป็นยังไงบ้างอะคะความรู้สึกที่แบบว่าพอเราเที่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็เมาด้วย แล้วก็ออกมาตอนเช้าแบบสว่างคาตาเลยอะค่ะ รู้สึกยังไงคะ <laughs> เราก็จะรู้สึกผิดค่ะที่เราเมา รู้สึกเหมือนแบบทำผิดศีลอย่างเงี้ยเหรอคะประมาณนั้นค่ะ แต่ก็ถือโอกาสได้ล้างบาปไปในตัวค่ะ ยังไงล่ะคะ เพราะว่าถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยก็จะมีพระมาบิณฑบาตใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะไปใส่บาตรทั้งที่เรายังเมาอย่างนั้นแหละค่ะ จะว่าไปเนี่ยมันก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ งั้นขอถามเรื่องเพลงบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยมีเพลงอะไรที่แบบมันๆที่เขาใช้เปิดในเธคหรือว่าใช้เต้นกันในช่วงนั้นบ้างไหมคะ เพลงเที่ยวในยุคนั้นล่ะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ งั้นไงเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้สัก6เพลงก็แล้วกันนะคะ ก็จะมี Sodemacom No Coke Broken Heart Woman แต่ถ้าเกิดจะให้มันหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็น Get Up Go Insane ค่ะ และจะมีอยู่เพลงเลยที่ขาดไม่ได้ที่จะต้องเต้นทุกครั้งที่ไปนั่นก็คือ Where Are You ค่ะ โอ้โหชักอยากจะรู้ซะแล้วค่ะ ทีมงานคะรบกวนช่วยเปิดเพลง Where Are You ให้หน่อยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะมันจะมีท่าประจำเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเอามือเนี่ยเกาะโต๊ะนะคะ แล้วก็สะบัดหัวค่ะ เกาะขอบโต๊ะใช่ไหมคะ แล้วก็สะบัดหัวซ้ายขวาแบบนี้ โอเคค่ะได้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Where are you?
ใช่อย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นอย่างนั้น <laughs> ปวดหัวมากเลยค่ะ โอ้ใช่เลย อย่างนี้เลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมาก